ดึงแรงดึงแรงอ่ะโอ้โหดู
ผมรู้ว่าใครหลายคนคิดถึงผมมากเลยนะวันนี้มาอยู่ที่กระชังเลี้ยงหอยของเขาครับผมนะแล้ววันนี้เหยื่อที่เราใช้เป็นกุ้งตายกุ้งตลาดเลยกุ้งเป็นหาไม่ได้เพราะฝนตกอยู่ช่วงนี้นะฮะก็มาเกี่ยว2ไป2ทางแล้วก็โยนไปเรียบร้อยครับหลังจากนั้นก็นั่งเฝ้ากันสักแป๊บหนึ่งดูที่ว่าปลาเลยจะมากิน
ดึงแรงดึงแรงอ่ะโอ้โหดู โอ้โห โอ้โห ลอกไหลเลยครับ โอ้โหโจโจโจ หลุดหรือเปล่าโอ้โห โอ้โหใสดีอ่ะอ๋อ ขออยู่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  ขออยู่ ปลาอะไรวะเนี่ย
ลากมาใกล้ถึงแล้วโดนยันมาติดสายกระชังอีกพวกคุณเอ้ยนะฮะเฮ้ยเฮ้ยออกเว้ย เฮ้ยออกเว้ยเฮ้ยนะสายกระชังมาดูว่าปลาอะไรลุ้นมาเลยแหมปลาเก๋าแน่ๆปลาเก๋าแน่ๆ
โอ้โห โอ้ โห ปลาโป๊ะ โอ้โหใหญ่แล้วด้วยฮะ โอ้โหปลาคังคกครับทุกคน โอ้โหออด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 เลยอ่ะโอ้ย หลายคนกินนะครับ หลายคนบอกมันคือปลาอุกปลาอุก
ปลาอุกบ้างปลาย่าดุกบ้างเฮ้ยหลายชื่อนะแปลเนี่ยนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือปลาขังคกกันทุกคนนะแต่ละภาคแต่ละภาคแต่ละที่นี่เขาเรียกต่างกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะเราปล่อยมันไปพอเราไม่กิน
หายไปอัน โอ้ตาเบ็ดงอเลยครับ